กลายเป็นว่าเจ้าบุทุ่มบาร์เซโลนาจ้องจะสอยฟรีเพรสเนลคิมเพเบ้กองหลังเชิงสูงของเปเชซแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับมาตามข่าวสารกันหน่อย มีรายงานว่าบาร์ซ่าเตรียมการหาตัวแทนสำหรับอันเดรส คริสเตนเซนแล้วก็ชูคูเด้ที่อาจจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับคิมเพเบ้เป็นหนึ่งในตัวเลือกจากบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าที่สนใจดึงตัวเขามาเป็นตัวแทนในแนวรับและเชื่อว่าเขาจะเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของบาร์ซ่าหรือสิ่งที่บาร์ซ่าได้วางแผนเอาไว้ด้วย กองหลังวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างเพรสเนลคิมเพมเบ้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กซ้ายซึ่งจะช่วยให้ทีมมีตัวเลือกมากขึ้นในการหมุนเวียนผู้เล่น เราต้องบอกว่าสัญญาปัจจุบันของคิมเพมเบ้กับเปเชจะหมดแล้วหลังจบฤดูกาลนี้ครับซึ่งอาจจะทำให้เขาสามารถย้ายมาร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนแบบฟรีๆได้เลย ทางด้านของเปเชนั้นต้องการต่อสัญญากับคิมเพมเบ้ออกไปนะแต่เหมือนว่าคิมเพมเบ้กลับไม่คิดแบบนั้นและพร้อมจะรอจนถึงจบฤดูกาลเพื่อตัดสินใจอนาคตของตัวเองนะครับอือหือกองหลังเชิงสูงสำหรับเพรสเนลคิมเพมเบ้เหมือนบาซ่าอยากจะเซ็นฟรีซะแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าครับโอ้โหก็ต้องมาตามนะครับว่านักเตะคนนี้จะเป็นยังไงนะครับอือหือนั่นแหละครับทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงที่บาซ่าอยากจะได้เพรสเนลคิมเพเบ้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม